สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอห์มลอว์คอกฎหมาย The New Gen นะ
The New Gen
ครับกับพวกเราสองคนพบและ
เอ้ยค่ะวันนี้นะคะมาพร้อมกับคำถามจากน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบนี้นะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าหนูลืมเขียนตรงนี้ไม่เขียนตรงนั้นหนูจะโดนหักคะแนนอะไรบ้างไหมคะ
สำหรับวันนี้เราไปในเรื่องอะไรดีพี่เอ๋ย นะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับพี่เอ๋ย
สำคัญมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเรามีความรู้เต็มที่แต่เราไม่รู้ระเบียบการสอบเช่นเราไม่ได้ใส่เลขข้อ
อ่ะฮะ
ใส่เลขข้อผิดหรือเขียนเว้นบรรทัดเว้นหน้ามีผลเลยนะ
ใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องที่เราต้องระวัง
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปดูกันพร้อมแล้วยังเอ่ย
พร้อมกันแล้วยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลย
ไปเลยค่ะ
เอาละครับพี่เอ๋ยพร้อมแล้วหรือยังเอ่ยวันนี้เรารวบรวมคำถามนะครับจากท่านผู้ชมเกี่ยวกับระเบียบการสอบเนมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
พร้อมแล้วค่ะน้องพบ
นะครับไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลย
อือหือ
นะครับเขียนเลขประจำตัวสอบในสมุดคำตอบนอกปกสมุดคำตอบโดนหักคะแนนไหมครับ
แบบนี้จะโดนหัก2คะแนนค่ะ
แล้วถ้าลงชื่อหรือลงลายมือชื่อไว้ในส่วนใดส่วนหนึ่งซึ่งสื่อได้ว่าเป็นใครอย่างเงี้ยจะโดนหักคะแนนไหมครับพี่เอ๋ย
แบบนี้ตามระเบียบจะถูกหักอีก2คะแนนค่ะแต่ถ้าจับได้ว่าทุจริตแบบนี้ปรับตกทันทีเลยนะคะ
อันนี้สำคัญเลยครับพี่เอ๋ย
อือหือ
แล้วถ้าลืมเขียนเลขข้อจะโดนหักคะแนนไหมครับ
อันนี้แน่นอนค่ะโดนหัก1คะแนนนะคะ
ไม่ลืมแล้วแต่เขียนเลขข้อผิดสลับข้อกันซะงั้นอันนี้จะโดนอะไรไหมครับพี่เอ๋ย
อันนี้ตามระเบียบก็จะถูกหักอีก1คะแนนและสังเกตนะคะสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราได้ 49.5 1 คะแนนมีความหมายมากนะ
อันเนี้ยหนูอินมากพี่เอ๋ยนะครับเวลาเรียนสัญญากู้เวลาแก้ไขเอกสารมันต้องขีดค่าแล้วก็ลงลายมือชื่อตัวเองใช่ไหม
อือหือ ค่ะ
อินนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบสมมติต้องการแก้ไขเราขีดค่าแล้วเผลอไปลงลายมือชื่อกำกับไว้แบบนี้ทำได้ไหมครับพี่เอ๋ย
ไม่ได้เลยนะจ๊ะแบบนี้หนูห้ามเลยนะจ๊ะเพราะจะโดนหักอีก1คะแนนค่ะ
พี่เอ๋ยนะครับอันนี้ก็สำคัญถ้าไม่เขียนเลขประจำตัวสอบในส่วนบนปกสมุดคำตอบอันนี้เนี่ยเป็นไงครับผล
อือหือ โอ้โหถ้าลืมเขียนเลขประจำตัวสอบโดนหักอีก1คะแนนนะคะและถ้าไม่สามารถค้นหาได้ว่าเอ๊ะสมุดคำตอบเล่มนี้เป็นของใครตามระเบียบก็จะถูกปรับตกนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็สำคัญมันสำคัญจริงๆเลยต้องพูดว่ามันสำคัญหลายๆข้อพี่เอ๋ยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของสมมติเราเขียนตอบข้อสอบจบข้อแล้วจะเริ่มข้อใหม่ปรากฏว่าเราไม่ไปเริ่มหน้าใหม่เราเขียนต่อเลยเพราะเรารักโลกนะฮะเราไม่อยากให้มันเปลืองกระดาษ
ค่ะ
reuse recycle
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมีผลอะไรไหมครับพี่เอ๋ย
แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะทุกครั้งที่เราจะเขียนข้อใหม่เราจะต้องเริ่มเขียนที่หน้าใหม่นะคะต่อให้ข้อนั้นเพิ่งจะเขียนไปได้แค่3บรรทัดเองอะค่ะเสียดายจังแบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะต้องขึ้นหน้าใหม่ทุกครั้งเพราะมิฉะนั้นจะถูกหักอีก1คะแนนนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อทราบแล้วว่าอะไรที่ทำแล้วจะทำให้เราถูกหักคะแนน อย่าเผลอไปทำเชียวนะคะ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนี่สำคัญเลย เวลาที่เราจะขึ้นข้อใหม่ต้องเริ่มที่หน้าใหม่เสมอนะคะ หรือเขียนเลขข้อดูให้ดีจะเขียนเลขไหน 1 2 3 4 เอาให้ชัวร์นะคะ
สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็น Q&A สั้นๆนะครับเกี่ยวกับระเบียบการสอบเนที่มีความสำคัญมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟังเราสั้นๆนะครับก็สามารถได้เขาเรียกว่าอะไรได้ความรู้ได้ระวังไปในตัวแล้วกันว่าเวลาทำข้อสอบเนี่ยจะโดนหักคะแนนจุดนู้นจุดนี้อะไรยังไง
ใช่
นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับสำหรับ EP นี้สำหรับรายการโอห์มลอว์คอกฎหมาย The New Gen สำหรับ EP หน้านะครับในวันศุกร์อย่าลืมนะครับทุกๆวันศุกร์เวลากี่โมงดี
6 โมงเย็นจ้า
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับพบกับพวกเราสองคนพบและ
เอ๋ยนะคะ
ได้กันใหม่กับรายการโอห์มลอว์คอกฎหมาย The New Gen แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ